แม่
มันไม่มีบารมีไม่เกิดจริงๆมีอะไรโรคว่ามา
เด็กบอกว่าตอนนี้แม่ของผมเนี่ยเป็นสายบุญมากอยากให้ผมไปนั่งสมาธิจนปิดเทอมเนี้ยแม่จะให้ไปบวชแล้วเขาบอกว่าจะได้เรียนดีขึ้นมันจริงไหมแม่กับการนั่งสมาธิแล้วจะทำให้ฉลาดขึ้น
โอ้โหอันนี้นะคะในฐานะที่เป็นสายบุญเหมือนกันนะคะขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่หนูเลยล่วงหน้านะลูกนะอธิบายอย่างนี้ก็แล้วกันว่าสมาธิคืออะไรนะคะสมาธิเนี่ยนะคะในรูปแบบการทำงานสมองเราเรียกกันว่าเราเรียกภาวะนี้ว่าการโฟกัสนะการโฟกัสหมายความว่าไงคือในช่วงการทำงานหนึ่งๆหรือการเรียนหรือการทำอะไรก็ตามเนี่ยค่ะนะคะเราจะใช้การสมาธิเนี่ยหรือโฟกัสเนี่ยเป็นเหมือนแรงผลักดันให้จิตเราเนี่ยจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วทำสิ่งนั้นแน่นอนค่ะถ้าเรามีสมาธิที่มั่นคงและก็ยาวนานนะคะมันย่อมมีเป็นไงคะประสิทธิภาพในการเรียนและทำงานได้ดีกว่าช่วงที่มีคนที่เป็นสมาธิสั้น บางคนเกิดมามีสมาธิที่ดีสามารถลากยาวได้ตลอดเลยขณะที่บางคนเกิดมาเป็นไงคะสมาธิสั้นกว่าปกติทำให้ไงอยู่นิ่งไม่ได้ลุกลี้ลุกลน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 ในทางการแพทย์เนี่ยถ้าน้องสมาธิสั้นมากๆนะคะเขาก็จะลุกลี้ลุกลนตลอดเวลาจะไม่สามารถทำงานเลยได้นะคะเราก็เรียกลูกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มสมาธิสั้นนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมียาให้กินเช่นลิทลินนะคะลิทลินเนี่ยจะช่วยกินแล้วทำให้ไงคะเด็กสมาธิสั้นเป็นไงมีสมาธิที่เป็นไงนานขึ้นยาวขึ้นสามารถจดจ่อกับอะไรได้มากขึ้น อ่ะพี่แต่ผมเกิดมาพันธุกรรมอ่ะ สมาธิไม่ได้ยาวมากแต่ก็ไม่ได้สั้น ทำยืดสมาธิมันยาวขึ้นได้ไหมนะคะคำตอบคือทำได้ลูกนะคะแต่ขั้นตอนจากเนี้ยมันต้องเป็นการอะไรคะการฝึกในโบราณเนี่ยนะคะทุกศาสนาทุกเชื้อชาติเนี่ยจะมีกระบวนการฝึกสมาธิที่แตกต่างกันแต่ทั้งหมดเป็นหลักการเดียวกันคือการไงทำให้สมองนะคะจดจ่อ ยกอย่างง่ายนะคะถ้าอย่างทางพุทธเนี่ยเราก็จะมีการนั่งสมาธิถูกไหมลูกคือการเพิ่มความสามารถสมาธิตามธรรมชาติที่มีอยู่แล้วนะคะวิธีที่เราเรียนกันจากโรงเรียนก็เป็นวิธีพื้นฐานที่ง่ายที่สุดก็คือวิธีอะไรลูกอานาปานสติเข้าพุทธออกโทเข้าสัมมาออกอรหังก็ได้มันคือการกำหนดลมหายใจที่เรียกว่าอานาปานสติอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะศาสนาเนี่ยฝึกสมาธิไว้ทำไมนะคะศาสนาฝึกสมาธิเพื่อให้เราสามารถมีสมาธิแล้วสามารถเจริญปัญญานะคะเมื่อไหร่ที่น้องเจริญปัญญาได้น้องก็จะหลุดพ้นจากกิเลส เมื่อหลุดพ้นจากกิเลสก็ไหมคะมีการเข้าสู่นิพพานในอนาคตกลับมาเรื่องของเราก่อนนะคะส่วนคุณแม่เนี่ยนะคะก็ ยังมีบ่วงทางโลกก็คืออยากให้ลูกฉลาดนะคะก็อยากให้ลูกฝึกสมาธิซึ่งอันนี้ไม่ผิดนะคะกูก็ไปฝึกสมาธิได้นะคะก็ฝึกสมาธิได้ฝึกสมาธิเป็นสิ่งเป็นประโยชน์ต่อตัวน้องเองนะคะทำให้เรามีความจดจ่อมากขึ้นมีจิตใจที่สงบขึ้นนะคะทำให้เราพร้อมรับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ดีขึ้นถือว่าเป็นประโยชน์นะลูกนะถ้ามีเวลาก็ไปฝึกสมาธิกับคุณแม่ได้ถือเป็นการใช้เวลากับท่านด้วยแล้วก็เป็นการพัฒนาตัวเองไปในตัวถามว่าเล่นเกมฝึกสมาธิไหมเล่นเกมไม่ใช่ฝึกสมาธิแต่เล่นเกมเป็นการใช้สมาธิตามธรรมชาติที่หนูมีอยู่แล้ว นะคะซึ่งถามว่ามันทำให้สมาธิเพิ่มพูนไหมมันไม่ค่อยหรอกเพราะมันใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาตินะคะ ถ้าหนูจะฝึกมันต้องฝืนตัวเองที่มีคนถามว่าแล้วทำไมสมาธิ ถึงดีนะคะเอาง่ายๆลูกนะคะเมื่อไหร่ที่เราเป็นสมาธิสมองเราจะเปิดรับข้อมูลใหม่ได้ง่ายนะคะมากกว่าน้องอยู่สภาวะอื่นเพราะสมาธิคือจิตมันนิ่งพอจิตมันนิ่งมันก็รับข้อมูลได้เยอะรับข้อมูลได้แม่นนะคะแล้วก็แปลงเป็นความจำระยะยาวได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นสมาธิที่ดีมีผลต่อการเรียนแน่นอนหลายคนที่บอกว่าพี่คะหนูฝึกสมาธิได้ไม่เก่งเลยฝึกได้ไม่ดีเลยมีวิธีการฝึกไหมคะหนูลองใช้แอปพลิเคชันพวก White Noise หรือ Ambient นะคะเปิด wavelength เปิดความถี่ในช่วงที่เรียกว่าการ meditation นะคะพวกนี้ก็จะช่วยหนูได้เยอะมากในการทำสมาธิ
แม่แล้วน้องบอกว่าถ้าสมมุติว่านั่งสมาธิอย่างเดียวแบบไม่เรียนหนังสือช่วยได้ไหมพี่
อันนี้นะคะก็ได้แต่สมาธิไม่ได้ความรู้นะคะคือที่บอกค่ะสมาธิเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราเรียนได้ดีขึ้นถ้ามีแต่เครื่องมือแต่ไม่ใช้งานก็ไม่มีทางจะชำนาญได้ ก็ต้องทำควบคู่กันไปนะคะโอเคนะคะก่อนจบคลิปต้องขออนุโมทนาบุญทุกๆคนนะคะก็อนุโมทนาพร้อมกันนะคะสาธุ5 4 3 2กราบค่ะลูก บางคนเกิดมามีสมาธิที่ดีสามารถลากยาวได้ตลอดเลยขณะที่บางคนเกิดมาเป็นไงคะสมาธิสั้นกว่าปกติทำให้ไงอยู่นิ่งไม่ได้ลุกลี้ลุกลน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 